กาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระพุทธเจ้า ขอโน้มเสียงเกล้า ถวายสักการะบูชา ต่อคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า และคุณพระอริยสงฆ์เจ้า ณพระคันธกุฎี บนยอดเขาคิชฌกูฏนี้ จบมือใส่เสียงเกล้าน้อมศีรษะลง สูดลมให้ใจเข้าไปลึกๆและยกศีรษะของเรากลับขึ้นมามองที่ด้านหน้ากุฏิของพระองค์ ว่านะโมขึ้นพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถวายบทอิติปิโสด้วยกัน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ ให้เราได้เปิดหนังสือไปที่หน้า31 บทอาตานาติยปริตหน้า31บทนี้พระพุทธเจ้าได้รับถวายจากท้าวมหาราชทั้งสี่นำโดยท้าวเวสสุวรรณที่นี่ และพระองค์ก็นำมาประกาศให้แก่พุทธบริษัทได้สาธยาย ป้องกันสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลอมนุษย์ต่างๆบทอาตานาติยปริต วิปัสสิสนมะ จาคุมันตาสสิริมะโต สิกิสปินามาทุสาภาภูตานุกัมปิโน เวสภูสนมาตุนาหาตปาสน สโน มาตุจักุสันทาสมาราเสนาปมาทิโนโก นาคัมมานาสวิ อัมมานาสวุสีมโต กาสปาสนมาทุวิปมุตตาสสะภาทิอังคีราสาสนมาทุสากายปุตตาสสิริมโต โย อิมังธรรมมะเทเสสิสัพพะทุขาปนุทานังเยจาปินิพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะอปิสุนามหันตาวีตสารธาหิตังเทวมนุสสานังยังนามัสสันติโคตะมังวิชาจารณสัมปันนังมหันตังวีตสารทังวิชาจารณสัมปันนังพุทธังวันทามะโพ ตะมันติ ให้เราวางหนังสือไว้ข้างหน้าหรือวางไว้ที่ตักแล้วมองมาที่กุฏิพระพุทธเจ้าเปล่งวาจาตามดังนี้ว่า ด้วยอานุภาพ แห่งคุณพระรัตนตรัย และอานุภาพ แห่งบทอาตานาติยปริต ที่ข้าพระพุทธเจ้า ได้สาธยาย ถวายเป็นพุทธบูชา บนยอดเขาคิชฌกูฏนี้ ขอจงเป็นกำลัง จงเป็นปัจจัย ให้สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ และอัปมงคลทั้งหลาย จงพลันสลายตัวไป จากชีวิตของข้าพเจ้า นับแต่บัดนี้ เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโม ทา มิ เปิดหนังสือไปหน้าที่61บทนมัสการ28พระพุทธเจ้าหรือบทสวดพานพระ บทพานพระหรือบทแก้วสารพัดนึก เราจะใช้บทนี้เป็นบทเติมเต็ม ขอความเป็นมงคลของพระพุทธเจ้าทั้ง28พระองค์ จงเป็นปัจจัยเป็นกำลังให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองนำไปสู่ความสำเร็จความบริบูรณ์ทุกประการด้วยบทพานพระบทนี้หน้าที่61เล่มเดียวกันปะเนี่ย เล่มเดียวกันเล่มเดียวกัน นะ หันธรรมยังอัตวีสติพุทธา ภิกิติงกโร มาเส นะโม เม สัพพาพุทธานังอุปานานังมาเห สีนางตันหังกโร มหาวีโร เม ทังกโร มหายาสุ สารนังกโร โล กะหิโต ทีปังกโร ชุตินทโร โกนทานโย ชนะปาโมโค มังคาโร ปุริสาสะโห สุมโน สุมโน ทิโร เรวะโต รติวัฏโนโส พีโตคุณสัมปันโนอโน มาทัสสีชานุตตะโม ปะทุโม โล กปัจโช โต นาระโท วารสารถีปทุมุตตโร สัตตสาโร สุเมโท อัปปติปุคาโล สุชาโต สัพพะโลกะโค ปิยทัสสีนราสโพ อาทธาสีการุณิโก ธรรมทัสสีตะโม นุโท สีทาโท อะสะโม โลเกติโส จะวะทะตังวโร ปุตโส จะวะระโท พุทโธ วิปัสสีจะอนุปโม สิขีสัพพหิโตสัทธาเวสะภูสุขทายโก กะกุสันโท สัททวาโห โกนาคมโนระนันชาโห กาสะโป สิริสัมปันโน โคตะโมสากะยะปุงคะโว ปิดหนังสือลงมองที่พระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า เปล่งวาจาว่าด้วยอานุภาพ
ด้วยอานุภาพ
แห่งคุณพระรัตนตรัย
แห่งคุณพระรัตนตรัย
และอานุภาพ
และอานุภาพ
แห่งพระพุทธเจ้า
แห่งพระพุทธเจ้า
28 พระองค์
28 พระองค์
ที่ข้าพระพุทธเจ้า
ที่ข้าพระพุทธเจ้า
ได้ประกาศ
ได้ประกาศ
สรรเสริญพระพุทธคุณ
สรรเสริญพระพุทธคุณ
ณ เขาคิชฌกูฏแห่งนี
ณเขาคิชฌกูฏแห่งนี้
้ ขอจงเป็นกำลัง
ขอจงเป็นกำลัง
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประสบความสุข
ประสบความสุข
ความปลอดภัย
ความปลอดภัย
จากพยันอันตรายทั้งปวง
จากพยันอันตรายทั้งปวง
จากโรคร้ายทั้งหลาย
จากโรคร้ายทั้งหลาย
นับแต่บัดนี้ไป
นับแต่บัดนี้ไป
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ทั้งทางโลก
ทั้งทางโลก
และทางธรรม
และทางธรรม
มีความคล่องตัวยิ่งขึ้น
มีความคล่องตัวยิ่งขึ้น
ในทุกประการ
ในทุกประการ
นับแต่บัดนี้
นับแต่บัดนี้
ตราบเท่า
ตราบเท่า
เข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิ
เข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด
ด สาธุ สา ธุ สา ธุ อนุโม ทา มิ จากนี้ขอให้เราถวายลมหายใจเป็นพุทธบูชา โดยว่าตามดังนี้อิมาหังพันเตภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจจชามิ ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา
ณพระคันธกุฎี
พระคันธกุฎี
บนยอดเขาคิชฌกูฏ
บนยอดเขาคิชฌกูฏ
ในกาลบัดนี้เทอญ ใช้เวลาสัก9 นาทีในการเจริญจิตตภาวนา และเรานี่ประกาศตนถวาย ชีวิตจิตใจถวายสิ่งอันมีค่าต่างๆเป็นพุทธบูชาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นก่อนที่เราจะหลับตาเราเก็บของสัมภาระให้ดี เพราะเรามอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธองค์ไม่ใช่มอบกายมอบของให้กับลิง เก็บของให้กระชับอยู่ใกล้ตัวที่สุดให้ปลอดภัยที่สุดก่อนนะเรามอบให้ถูกที่ให้ถูกคน นะไม่ได้มอบให้กับลิง เวลาช่วงยามนี้เป็นนาทีทอง เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวัน ที่มีแต่เราที่ได้เข้าเฝ้าองค์พระศาสดา เป็นเวลาจำเพาะกาล เป็นเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงโปรดทรงเมตตาให้พวกเราได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด ดังนั้นขอให้เราได้ดื่มด่ำเต็มที่ กับ กระแสบารมี กับรสอันประเสริฐที่สุดที่เราได้ใกล้ชิดกับพระพุทธองค์ ผ่านพระคันธกุฎี คือ บริโภคเจดีย์ที่ใช้สอยของพระพุทธองค์ณที่แห่งนี้เต็มไปด้วยรอยพระพุทธบาท เต็มไปด้วยร่องรอยบารมี ลมที่พัดผ่าน กายใจของเรา เป็นลมเดียวกับที่เคยพัดผ่านพระสรีระวรกายของพระพุทธเจ้า บรรยากาศแบบนี้เมื่อ 2,600 กว่าปีก่อน ก็เป็นบรรยากาศเดียวกับที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ดำรงอยู่ พระองค์ทรงประทับที่นี่ ตลอดกาลสมัยในกาลนั้น แม้เราจะมาไม่ทัน เห็นพระรูปพระโฉมของพระองค์ก็ไม่เป็นไร เรายังมาทันได้เห็น ที่ประทับใช้สอย มาทันได้เห็นสิ่งเครื่องแทนของพระองค์ที่ยังคงบริบูรณ์ และยังมาทันกระแสพุทธานุภาพ กระแสบารมี ที่ยังคงเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ณสถานที่แห่งนี้